เพราะฉะนั้นเราก็ได้มีโอกาสคุยในหลายมุมมองกับนักวิชาการด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับว่าประเด็นนี้ตกลงแล้วเนี่ยมันมีน้ำหนักมากน้อยแค่ไหนจะนำไปสู่การยุบทั้งพรรคเพื่อไทยแล้วก็6พรรคร่วมในประเด็นเรื่องการครอบงำชี้นำได้เลยหรือไม่อย่างล่าสุดอาจารย์ปริญญาเนี่ยก็วิเคราะห์ไว้ด้วยนะครับว่าจริงๆแล้ว การที่กกต.บอกว่าตั้งกรรมการสอบสวนแล้วบอกว่ามีมูลเนี่ย ก็ต้องรอดูว่ากระบวนการเป็นอย่างไร
ค่ะ
จะมีการเปิดให้แต่ละฝ่ายเนี่ยนะฮะไปชี้แจงไหมนะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะเจาะเป็นคำๆฮะอาจารย์ปริญญาบอกว่าคำว่าครอบงำคำว่าควบคุมเนี่ย โอเคมันพอที่จะอธิบายได้บ้างแต่คำว่าชี้นำเนี่ย มันจะพิสูจน์ว่าแบบนี้ชี้นำเนี่ยโอ้โหมันกว้างมากนะ
อืม
มันดิ้นไปได้ค่อนข้างเยอะโดยวันนี้อาจารย์ปริญญาก็วิเคราะห์นะครับว่าข้อเท็จจริงภายหลังศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยกรณีคุณเศรษฐาทวีสินพ้นจากตำแหน่งแล้วปรากฏว่าเย็นวันเดียวกันปรากฏว่าพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยไปอยู่ที่บ้านจันทร์ส่องหล้าเพราะฉะนั้นก็เลยเข้าใจกันว่าได้ข้อสรุปนะครับว่าตอนนั้นนายกน่าจะเป็นคนนั้นคนนี้และไม่ให้เกิดการพลิกผันแต่ปัญหาคือตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพุทธศักราช 2560 ในมาตรา 28 ไม่เคยมีมาก่อน ดังนั้นคำถามคือ การที่จะบอกว่าคุณทักษิณเรียกพรรคร่วมประชุมที่บ้านจันทร์ส่องหล้าแล้วมันหมายความว่าเป็นการควบคุมครอบงำหรือชี้นำหรือไม่เนี่ยต้องไปดูว่า ขั้นตอนของกกต.เนี่ยเขาจะไปยังไงต่อนะครับเทียบกับกรณีในการยื่นยุบพรรคก้าวไกลก่อนหน้านี้นะฮะจะมีการใช้มาตรา
ค่ะ
93 ที่เปิดให้มีการไต่สวนเพื่อให้พรรคเพื่อไทยในชี้แจงก่อนหรือไม่ซึ่งถ้าตามหลักการอาจารย์มองว่าควรจะเปิดโอกาสให้ทางฝ่ายที่โดนกล่าวหาเนี่ยชี้แจงก่อนเพื่อจะได้ต่อสู้กันว่าเพื่อไทยเนี่ยเขามีข้อชี้แจงอย่างไง
อืม
นะว่าเขาไม่ได้โดนครอบงำไม่ได้ถูกควบคุมไม่ได้ถูกชี้นำก็จะได้ว่ากันไปแต่อาจารย์ก็ติดไว้นิดหนึ่งนะฮะบอกว่าคำว่าควบคุมหรือครอบงำเนี่ยมันอาจจะพิสูจน์ง่ายแต่ไอ้คำว่าชี้นำเนี่ยแหละคำว่าชี้นำเนี่ยมันเป็นคำที่มีความหมายกว้างมาก พอมันกว้างมากมันอยู่ที่กกต.แล้วหรือสุดท้ายอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญแล้วนะฮะที่จะเห็นว่าการที่ถ้าสมมุติแต่ละพรรคร่วมไปเจอคุณทักษิณที่บ้านจันทร์ส่องหล้าจริงไปคุยกันจริงๆแล้วบอกว่าคุณทักษิณเชิญไปอย่างนี้ชี้นำหรือเปล่ามันอยู่ที่ดุลยพินิจหรือเปล่าเอาลองฟังอาจารย์ดูฮะ
ไอ้ไม่ควบคุมไม่ครอบงำเนี่ยอาจจะพิสูจน์ง่ายหน่อย แต่คำว่าชี้นำเนี่ยคำมันกว้าง นะครับ ไม่ใช่คำว่าสั่งการนะ หลายคนเข้าใจว่าควบคุมครอบงำสั่งการตามพรปมาตรา 28 พรปพรรคการเมืองมาตรา 28 เนี่ยควบคุมครอบงำชี้นำไอ้คำว่าชี้นำเนี่ยมันกว้าง อยู่ที่กกต.แล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญเลยครับว่าเห็นว่าที่คุณทักษิณ เชิญมาประชุมเนี่ยเข้าข่ายเป็นการชี้นำไหม ทีนี้ถ้าหากเข้าข่ายจะเป็นควบคุมครอบงำชี้นำอย่างหนึ่งอย่างใดแล้วนะฮะหรือทุกอย่างแล้วนะครับต้องดูข้อต่อไปด้วย ถึงขนาดที่พรรคการเมืองกับสมาชิกพรรคขาดอิสระเลยไหม ถ้าหากถึงขนาดว่าขาดอิสระคือสั่งได้ นะครับมันก็จะเป็นปัญหาละ
บอกว่าคำว่าชี้นำนี่แหละ
ค่ะ
นะครับมันก็พิสูจน์ยากเพราะมันเป็นความหมายกว้างเพราะฉะนั้น
กว้างขวาง
เมื่อถามต่อนี่ประเด็นหลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะแบบนี้เนี่ย จะมีการรออีกหนึ่งคำร้องด้วยไหมเพราะมันจะมีอีกหนึ่งคำร้องนะฮะที่เขาร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนะครับ ให้สั่งการในกรณีที่คุณทักษิณและพรรคเพื่อไทยเนี่ยมีการครอบงำกันแบบนี้เนี่ยให้เลิกการกระทำ
ค่ะ
นะครับเลิกการกระทำที่เป็นการใช้สิทธิและเสรีภาพ อันจะนำไปสู่การล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 อันนี้หลายคนเขาก็เทียบว่าเหมือนกับกรณีของพรรคก้าวไกล
อืม
พรรคก้าวไกลเนี่ยเคยมีคำสั่งให้หยุดการกระทำก่อนในเรื่องล้มล้างการปกครองใช่ไหมและสุดท้ายศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
ค่ะ
อีกคดีหนึ่งเนี่ยก็หยิบยกไอ้คำสั่งแรกที่ให้หยุดการกระทำเรื่องล้มล้างการปกครองเนี่ยมาวินิจฉัยต่อเนื่องและสั่งให้ยุบพรรคก้าวไกล
ค่ะ
กรณีนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะจะมีการหยิบกรณีที่มีคนร้องอยู่ในตอนนี้แต่อาจจะยังไม่ได้มีคำสั่งออกมาเนี่ยรอก่อนไหม
ค่ะ
รอถ้าสมมุติว่าสุดท้ายแล้วมีการสั่งให้คุณทักษิณและพรรคเพื่อไทยหยุดการกระทำที่เป็นการล้มล้างการปกครอง ถึงวันนั้นแหละคำสั่งนั้นก็จะถูกหยิบยกมาเหมือนเป็นโมเดลจากพรรคก้าวไกลเพื่อนำไปยุบพรรคเพื่อไทยต่อใน
ค่ะ
เวลาต่อมาหรือไม่อาจารย์ปริญญาบอกว่าจริงๆแล้วคำร้องที่ออกมาเนี่ยเขามุ่งไปที่คุณทักษิณและพรรคเพื่อไทยเท่านั้นนะคำร้องอีกคำร้องหนึ่งเนี่ยส่วนคำร้องที่กกต.ที่มีทั้งนิรนามมีคุณเรืองไกรไปร้องให้ยุบพรรคเพื่อไทยและ6พรรคร่วมเนี่ยอันนั้นเขาไม่ได้ร้องคุณทักษิณ
ค่ะ
เพราะว่าคุณทักษิณไม่ใช่สมาชิกพรรค คือไอ้คำร้องนั้นเนี่ย เขาร้องคำร้องแรกเนี่ยเขาร้องไปที่คุณทักษิณกับพรรคเพื่อไทย
อืม
แต่ไอ้คำร้องที่บอกให้ยุบพรรคเพื่อไทยกับยุบ6พรรคร่วมเนี่ย เขาไม่ได้ร้องคุณทักษิณ
อืม
นะอาจารย์ก็ชี้ให้ดูจุดต่างแบบนี้เพราะฉะนั้นเลยต้องดูว่าศาลรัฐธรรมนูญจะดำเนินการต่ออย่างไร หากวินิจฉัยว่าเข้าข่ายล้มล้างการปกครองจริง กกต.จะต้องทำคำร้องใหม่เรื่องการยุบพรรค อาจารย์บอกว่าจริงๆก็ไม่สามารถทราบได้ว่าทั้งสองคำร้องเนี่ยอะไรจะมาก่อนหลังหรอก
ค่ะ
นะฮะว่าอะไรจะเสร็จก่อนอะไรจะเสร็จทีหลังหรือต้องรอกันหรือไม่เพราะ ดูแล้วยังไงก็ตามไม่ว่าจะออกหน้าไหนอาจารย์บอกว่าพรรคเพื่อไทยเหนื่อยแน่นอน
ค่ะ
สุดท้ายก็เหนื่อยแน่นอนในการสู้ในเรื่องนี้แล้วเชื่อว่าคำร้องที่กกต.น่าจะมีการเปิดไต่สวนเพื่อให้พรรคเพื่อไทยในฐานะผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยได้มีโอกาสชี้แจงก่อนอยู่แล้วแต่อย่างที่หลายคนบอกว่ากระบวนการเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เร็ว
อืม ค่ะ
นะอาจจะหลายเดือนหรือไม่หลังจากนี้
จริงๆ เรื่องนี้ไปคุยกับอดีตกกต.สมชัยให้ทายใจกกต.ว่าจะทำยังไง อาจารย์บอกว่าระหว่างกระบวนการไต่สวนซึ่งมีกรอบ 30 วัน
ครับ
สามารถขอยืดได้ทีละ 30 อาจารย์บอกจังหวะนี้แหละกกต.น่าจะรอดูท่าทีของศาลรัฐธรรมนูญในการวินิจฉัยคดีของคุณธีรยุทธ์
ธีรยุทธ์สุวรรณเกษร
ว่าจะสั่ง ให้ทางพรรคเพื่อไทยกับคุณทักษิณเนี่ยยุติการกระทำหรือไม่ และอาจนำมาเป็นสารตั้งต้นในการยื่นยุบพรรค
ก็เหมือนกับก้าวไกล
คือรอก่อน เหมือนโมเดลของก้าวไกลเป๊ะเดี๋ยวต้องรอดูกันนะคะ
ครับ